สวัสดีครับนักเรียนป .ห้า ทุกคนครับพบกับ AKSORN On-Learn นะครับแล้วก็พบกับครูแม็กในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับพร้อมกับหนังสือคู่ใจของเรานะครับโอ้โหใช้มานะครับเกินครึ่งเล่มแล้วครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .ห้า เล่มที่สองของอักษรนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ดำเนินมาจนถึงตอนจบแล้วนะครับของบทที่เรากำลังศึกษาอยู่นั่นก็คือนะครับวันนี้จะมาทบทวนเรื่องของแหล่งน้ำนะครับและการอนุรักษ์น้ำทบทวนกันเสร็จก็เดี๋ยวจะทำข้อสอบกันด้วยนะครับทำโจทย์กันฝึกทำนะครับจะได้เช็คดูว่าเราเข้าใจเรื่องนี้จำเนื้อหาที่สำคัญได้หมดหรือยังนะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ควรต้องรู้เพิ่มเติมอีกบ้างก็จะมานะครับจัดการกันเลยนะครับในคาบนี้โอเคเริ่มครับขั้นแรกเรามาทบทวนกันก่อนนะครับบทนี้ที่เราศึกษากันมาเนี่ยเราพบว่าโลกของเราโอ้โหเป็นไงใหญ่ไหมใหญ่มากๆเลยนะครับดูจากแผนที่โลกแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับที่อยู่บนพื้นของโลกนั้นจะแบ่งออกเป็นสองอย่างคือพื้นดินนะครับแล้วก็พื้นน้ำนั่นเองครับแต่เอ๊ะครูแม็กจำไม่ได้ครับว่าพื้นดินกับพื้นน้ำส่วนไหนเยอะกว่ากันนะครับนี่เลยจากการจำได้นะครับพื้นดินนะครับคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนพื้นน้ำก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดพวกเราตีตาราง ตีช่อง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 ให้พื้นที่บนโลกเราทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่หนึ่งร้อยช่องนะครับจะมีพื้นดินอยู่เพียงแค่ยี่สิบห้าช่องแค่นั้นเองนะครับโอ้โหน้อยมากเลยนะครับส่วนอีกเจ็ดสิบห้าช่องที่เหลือนะครับก็จะเป็นพื้นน้ำครับหรือเราเรียกว่าพื้นน้ำเนี่ยเป็นสามในสี่ของพื้นผิวโลกโอเคไหมครับส่วนพื้นดินนั้นก็จะเป็นเพียงแค่หนึ่งในสี่นะครับของพื้นผิวโลกนั่นเองครับแบบนี้ทุกคนก็เลยดีใจเลยครับโอ้โหสุดยอดมากๆเรามีน้ำใช้กันแบบล้นๆเหลือๆเลยนะครับแต่ว่าคิดกันก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วน้ำที่เราใช้เนี่ยนะครับเราใช้น้ำจืดหรือเราใช้น้ำเค็มครับเราใช้น้ำจืดใช่ไหมครับน้ำเค็มเนี่ยเราเอามาล้างจานก็ไม่ได้นะครับเอามาเติมรถยนต์ก็ไม่ได้เอามาล้างรถก็ไม่ได้นะครับเอามากินเนี่ยยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยพบว่าเราใช้ได้แค่น้ำจืดเท่านั้นนะครับซึ่งมีอยู่ทำไมเอ่ยน้อยมากๆนะครับมีอยู่น้อยมากๆนะครับอ่ะโอเคนะครับนี่เลยสังเกตนะครับจากการจำได้นะครับมันจะมีทะเลมีน้ำจืดนะครับก็จะแบ่งเป็นในบึงในแม่น้ำน้ำในดินน้ำบาดาลนะครับเรื่องของดินนี่เราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมจำได้ไหมตอนเป็นเด็กเลยนะครับว่าในดินนะครับก็จะมีส่วนประกอบนะครับเป็นที่ว่างต่างๆให้ใครแทรกอยู่ ให้อากาศแทรกตัวอยู่นั่นเองครับแล้วก็จะมีน้ำแทรกตัวอยู่ด้วยใช่ไหมนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าน้ำทะเลน้ำเค็มเนี่ยทำไมเอ่ยเยอะมากๆเลยนะครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำทั้งหมดในโลกนี้เป็นน้ำเค็มครับแปลว่าจะเหลือน้ำจืดนะครับให้พวกเราใช้นะครับคนทั้งโลก เจ็ดพัน ล้านคนครับใช้น้ำจืดนะครับมีอยู่เพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถมที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่ของน้ำจืดก็อยู่ที่ขั้วโลกอีกต่างหากนะครับโอ้โหสรุปแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยมีน้อยมากเลยนะครับน้ำจืดที่เราใช้เนี่ยไม่ได้มีเยอะนะครับเราจึงต้องทำการอนุรักษ์น้ำจำได้ไหมอ่านะครับต้องประหยัดและก็อนุรักษ์น้ำนะครับการประหยัดน้ำนะครับเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับมนุษย์เราเนี่ยนะครับใช้ประโยชน์จากน้ำในด้านต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นอุปโภค บริโภคนะครับการคมนาคมครับอ่าใช่ไหมเรานั่งเรือนะครับอ่าจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับน้ำจืดนะครับจึงสำคัญมากๆครับแต่ว่าน้ำจืดแล้วก็มีปริมาณทำไมเอ่ยน้อยมากๆนั่นเองนะครับการอนุรักษ์นะครับแหล่งน้ำแล้วก็ถ้าเกิดจะใช้น้ำก็ต้องใช้อย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับอ่าทำยังไงบ้างนะโอเคนะครับก็จะมีการพัฒนาแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำที่ต่างๆนะครับที่เราไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะต้องทำไมเอ่ยดูแลรักษาพัฒนาปรับปรุงนะครับให้นะครับเป็นแหล่งน้ำที่นะครับเป็นแหล่งน้ำที่สามารถนะครับนำน้ำมาใช้ได้นะครับอย่างเกิดประโยชน์นั่นเองครับเช่นการขุดลอกคลองนะครับที่ตื้นเขินว้ายอุตส่าห์มีคลองยาวเลยครับคลองยาวจากอำเภอนี้ไปอำเภอนู้นผ่านอำเภอนี้เข้าจังหวัดนู้นคลองเรามีคลองยาวอืมแต่คลองเนี่ยทำไมเอ่ยตื้นนะครับอ่าลงไปปุ๊บเป็นไงแค่หน้าแข้งอันนี้ก็ตื้นเกินนะครับแต่ว่าเราอยากให้รับน้ำได้เยอะๆแล้วทำไมเอ่ยขุดลอกคลองนั่นเองครับให้คลองเนี่ยมีความลึกมากขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดเรามีพื้นที่เหลือเยอะๆก็ขุดให้ลึกขึ้นแล้วก็ขุดให้กว้างขึ้นด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าคลองนั้นก็จะช่วยนะครับอ่าเป็นที่เก็บน้ำนั่นเองครับนะฮะน้ำก็จะสามารถนะครับไหลผ่านนะครับชุมชนได้ทำไมเอ่ยปริมาณมากขึ้นฝนตกลงมานะครับอาจก็จะมีน้ำใช้มากขึ้นนั่นเองครับนี่ก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับต่อมาคือการปลูกป่านั่นเองครับ โดยเฉพาะนะครับการปลูกป่าในบริเวณพื้นที่ที่เรียกว่าต้นน้ำครับนี่ป่าต้นน้ำนะครับพวกเราเนี่ยใช้น้ำกันใช่ไหมอ่ามีน้ำไหลมาครับผ่านจังหวัดของเราผ่านกรุงเทพมหานครจะออกสู่ทะเลอันนี้เรียกว่าปลายน้ำใช่ไหมครับแต่ต้องมีแหล่งต้นน้ำใช่ไหมอ่ะก็ต้องปลูกป่าเยอะๆนะครับเพื่อให้ต้นไม้เป็นตัวกักเก็บน้ำตามธรรมชาติอ่าต้นไม้ช่วยเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตัดได้ครับเพราะต้องใช้ประโยชน์จากต้นไม้แต่ว่าอย่าลืมปลูกป่ากันด้วยนะครับต่อมาสามครับป้องกันมลพิษของน้ำในเมื่อน้ำเนี่ยมีน้อยอยู่แล้วครับมีน้อยอยู่แล้วถ้าน้ำของเราเนี่ยปนเปื้อนมีสารพิษเราเรียกว่าเป็นน้ำที่มีมลพิษนะครับแล้วถามนักเรียนทุกคนครับว่าเรากล้าใช้ไหม เราก็ไม่กล้าใช้นะครับโอ้โหตายแล้วนะครับน้ำเน่ามีสารพิษเอามาอุปโภคบริโภคเป็นไงเอ่ยโอ้โหนะครับเละแน่นอนต้องทำไมเอ่ยไม่ทิ้งขยะนะครับและสารพิษลงในแหล่งน้ำหรือพื้นดินพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำทำไมถึงพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำถึงเกี่ยวด้วยครับลองนึกภาพนะครับว่าเรามีแหล่งน้ำที่เราจะใช้อุปโภคบริโภคแต่เราก็เอาขยะนะครับที่มีสารพิษเช่นหลอดไฟที่มันแตกแล้วอ่านะครับคอมพิวเตอร์ที่พังแล้วเอาไปทิ้งนะครับเศษซากรถยนต์นะครับมีน้ำมันเครื่องค้างอยู่จริงไหมเอาไปทิ้งใกล้ๆสุดท้ายนะครับพอมีฝนตกลงมานะครับเจอกับขยะเหล่านี้ฝนก็จะชะล้างสารพิษนะครับบางคนบอกดีเลยชะล้างสารพิษไม่ดีครับเพราะว่ามันก็จะไหลลงไปรวมในน้ำในแหล่งน้ำที่เราต้องการใช้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรวมถึงพื้นที่รอบๆแหล่งน้ำเราก็ควรจะต้องทำไมเอ่ยอ่าต้องนะครับป้องกันมลพิษให้เขาด้วยโอเคนะครับนี่ก็คือความรู้นะครับในบทนี้นั่นเองนะครับเรามาลองทำกิจกรรมนะครับฝึกทักษะนะครับท้ายบทกันเลยครับเริ่มครับลุยนะครับ หนึ่งดูภาพแหล่งน้ำที่กำหนดนะครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับให้มากี่ภาพนะหนึ่ง สอง สามอ่าให้มาสามภาพก็หมดแล้วนะครับให้เราบอกว่านะครับเป็นแหล่งน้ำจืดหรือแหล่งน้ำเค็มโอ้อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วนะครับผมอ่าถ้าจำกันได้นะครับแหล่งน้ำเค็มก็คือน้ำทะเลน้ำในมหาสมุทรครับส่วนบริเวณปากแม่น้ำนะครับที่นะครับแม่น้ำจะพาน้ำจืดไหลลงไปนะครับสู่ทะเลเนี่ยก็จะมีนะครับพื้นที่ที่น้ำเค็มกับน้ำจืดมาบรรจบกันจะกลายเป็นน้ำอะไรนะกลายเป็นน้ำกร่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อนี้ไม่มีนะข้อนี้เอาแค่น้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับดูเลยชูเวฟโอ้โห บัวนะครับบัวครับนี่น่าจะเป็นบึงใช่ไหมอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางภาคอีสานนะถ้าเกิดคุณแม็กจำไม่ผิดนะนะครับเป็นบึงที่มีบัวโอ้โหบัวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับบึงบึงบึงโอเคบึงเป็นน้ำเป็นน้ำจืดครับข้อแรกตอบน้ำจืดนะข้อหนึ่งเป็นน้ำจืดครับแหล่งน้ำจืดอ่านะฮะบางคนบอกโอ้คล้ายๆทะเลสาบหรือเปล่าถ้าทะเลสาบต้องใหญ่มากๆทะเลสาบต้องใหญ่มากๆแต่ว่านะครับเป็นน้ำจืดเหมือนกันอยู่ในแผ่นดินแต่ใหญ่มากๆนะครับโอเคต่อมานะครับเรามาดำน้ำกันดีกว่าบุ้ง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 โอ้ สวยขนาดนี้ครับถ้าเกิดเราอยากจะดำน้ำดูปะการังคุณแม่ครับช่วยพาผมไปดำน้ำดูปะการังหน่อยครับผมอยากไปดูปลาทะเลอ่านะครับเราก็ต้องให้คุณแม่พาไปที่ไปที่ทะเลนะครับไปที่แม่น้ำได้ไหมครับไม่ได้นะครับไปที่ทะเลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นทะเลนี่ฟันธงเลยครับต้องเป็นน้ำอะไรแน่ๆเป็นน้ำเค็มแน่นอนครับข้อที่สองน้ำเค็ม นะครับน้ำเค็ม โอ้นะฮะดูปลานี่ปลาทะเลจะสีสวยๆไงจริงไหมเออนะครับมีปะการังด้วยนะคะกระปังหาตามนี้นะครับต่อมาครับอ่ารูปที่สามครับรูปนี้นะครับดูๆไปแล้วก็น่าจะเรียกว่าอ่าแม่น้ำนั่นเองนะครับแม่น้ำเรารู้จักแม่น้ำอะไรบ้างปิงวังยมนาอะไรนะอ่าเจ้าพระยาบางปะกงโอ้เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับอ่าแม่น้ำโขงจริงไหมครับโอเคนะครับน้ำในแม่น้ำนะครับทั้งหมดที่พวกเรารู้จักกันนะครับเป็นน้ำอ่ะถ้าไม่รู้นะครับเย็นนี้ไปลองตักมาชิมเลยนะครับแต่ว่าคุณแบ๊กบอกก่อนแล้วกันนะเป็นน้ำจออือดอเป็นน้ำจืดนั่นเองนะครับเรียบร้อยเพราะฉะนั้นสามรูปนี้ครับบึ้งนะครับนี่เลยครับเป็นน้ำจืดนะครับทะเลเป็นน้ำเค็มนะครับและแม่น้ำก็เป็นนะครับน้ำจืดนั่นเองนะครับข้อหนึ่งผ่านชวบมาแล้วครับข้อที่สองครับบอกเราว่านะครับ ให้เราขีดเครื่องหมายถูกนะครับหน้าข้อความที่กล่าวเกี่ยวกับน้ำได้ถูกต้องก็เดี๋ยวมาอ่านข้อความกันนะครับข้อไหนถูกก็ติ๊กถูกลงไปให้เขานิดนึงแล้วกันเนอะส่วนข้อไหนผิดเราก็อาจจะทำเครื่องหมายกากบาทก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าผิดนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับหนึ่งบอกว่าน้ำบนโลกครับร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คือแหล่งน้ำจืดโอ้โหสาธุนะครับถ้าน้ำจืดบนโลกมีเยอะขนาดนี้นะครับเราสบายเลยครับโอ้โหนะครับแหล่งน้ำเรานี่เป็นไงใช้กันแบบหืมกระหน่ำเลยนะครับแต่นะครับมันใช่ไหมมันไม่ใช่ครับนะครับข้อนี้ผิดเลยครับเพราะถ้าเกิดจะให้ถูกต้องเปลี่ยนจากคำว่าน้ำจืดเป็นคำว่าน้ำเค็มถูกต้องไหมครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ของน้ำบนโลกเป็นน้ำเค็มเนี่ยผิดตรงคำว่าน้ำจืดโอเคไหมอ่านะครับพันข้อนี้ติ๊กถูกไหมไม่ติ๊กถูกนะครับนี่กาให้เลยกาให้เลยนะครับต่อมาข้อสองบอกว่า น้ำบนโลกนะครับมีปริมาณของน้ำเค็มมากกว่าน้ำจืดอันนี้ฟันธงนะครับเพราะว่านี่ไงร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เป็นน้ำเค็มนะครับกินทีนึงนี่แสบคอเลยนะครับกินไม่ได้นะครับโอเคเอาละครับมาดูในข้อที่สามกันต่อเลยนะครับข้อสามบอกว่าแหล่งน้ำใต้ดินเป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับโอเคน้ำใต้ดินนะครับถ้านักเรียนนะครับอยู่ในเมืองใหญ่ๆหรืออำเภอที่เจริญแล้วนะครับแบบว่ามีนะครับระบบน้ำประปาที่สมบูรณ์แบบเนี่ยนะครับเราต้องการใช้น้ำปุ๊บก็แค่เดินไปเปิดปั๊บน้ำออกมาโอ้โหใช้กันสบายเลยครับแต่ว่าในชนบทนะครับที่ระบบประปานั้นยังไม่สมบูรณ์นะครับ ประชาชนชาวบ้านนะครับก็ต้องการแหล่งน้ำเสริมนั่นเองครับก็เจาะเจาะเจาะลงไปใต้ดินครับดูดน้ำขึ้นมาใช้นะครับจากใต้ดินเราเรียกว่าน้ำบาดาลนะครับเพียงแต่ว่าน้ำบาดาลนั้นอาจจะไม่ได้เหมาะกับการนำมาใช้ประโยชน์ในทุกรูปแบบเช่น อาบน้ำไม่ได้นะครับนำมาปรุงอาหารก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าเอาไปรดน้ำต้นไม้เอาไปทำไร่ทำสวนอย่างนี้ได้โอเคไหมครับอ่ะงั้นก็คือใช้ประโยชน์จากน้ำใต้ดินได้เรียกว่าน้ำบาดาลถูกต้องนะครับต่อมาข้อที่สี่ครับบอกว่าการใช้ขันตักน้ำนะครับเพื่ออาบน้ำแทนการใช้ฝักบัวเป็นการใช้น้ำอย่างประหยัดครับเอาละครับจำได้ไหมเอ่ยว่าถ้าเกิดเราเปิดน้ำฝักบัว โอ้โหนะครับจะมีน้ำที่ไม่โดนตัวนะครับน้ำเนี่ยไหลออกไปข้างๆมีน้ำบางส่วนโดนตัวบางส่วนไม่โดนตัวเปิดแรงด้วยครับโอ้เอาแบบชุ่มฉ่ำเลยโอ้โหแบบนี้เปลืองน้ำมากๆครับการใช้ขันนะครับลาดชุ่มชุ่มแบบนี้นะครับจะช่วยให้การอาบน้ำแต่ละครั้งนะครับใช้น้ำในปริมาณที่น้อยลงนั่นเองครับถือเป็นการประหยัดน้ำนะครับเป็นการใช้น้ำอย่างประหยัดข้อที่สี่ใช่ครับ และข้อที่ห้าครับผม โลกมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงสามในสี่ของพื้นที่อ่าพื้นผิวโลกมีน้ำอยู่สามในสี่ส่วนใช่ไหมครับโอเคเราจึงสามารถใช้ทรัพยากรน้ำได้ในปริมาณมากก็ย้อนกลับไปในข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเลยครับว่าน้ำของพวกเรานั้นมันไม่ใช่น้ำจืดใช่ไหมน้ำที่มีอยู่เยอะมากเลยนั่นคือน้ำเค็มนะครับจะมาใช้แบบว่าสบายๆเนี่ยไม่ได้นะครับไม่ได้มีให้ใช้เยอะขนาดนั้นครับข้อที่ห้าจึงไม่ถูกต้องก็กาผิดไปเลยนะครับข้อที่สองใหญ่ผ่านนะครับมาดูข้อที่สามกันบ้างนะครับคราวนี้ไม่ได้ตอบเพียงแค่ถูกหรือผิดแล้วครับแต่ต้องให้เหตุผลกันด้วยนะสู้ๆครับมาข้อที่สามบอกว่า บอกชื่อแม่น้ำนะครับในประเทศไทยมาอย่างน้อยสามชื่อโอ้โหคุณแม่เห็นนักเรียนบางคนนะตอบแบบมั่นใจมากนะแม่น้ำคงคาอันนั้นไม่ใช่นะครับโอเคเอาที่แบบว่าใกล้ๆบ้านคุณแม็กเลยแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับแม่น้ำบางนะครับบางปะกงอ่าบางปะกงอ่านะครับแล้วก็แม่น้ำอะไรโอ้ยคุณคุณปิงวังโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะแม่น้ำปิงแล้วกันนะครับเพราะอันนี้แล้วแต่เลยนะครับว่าแม่น้ำไหนที่ใกล้นะครับบ้านเราอ่านักเรียนก็ตอบไปได้เลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะข้อหนึ่งนี่ง่ายมากเลยจำได้มีเยอะแยะนะครับข้อที่สองครับนักเรียนคิดว่ามนุษย์สามารถช่วยกันประหยัดน้ำได้หรือไม่อย่างไรคำตอบก็คือได้แน่นอนครับทำไมจะไม่ได้ล่ะครับอืมนะฮะแล้วมีวิธีการอย่างไรบ้างใช่ไหมครับมาเลยครับจากการจำได้หนึ่งคือเราต้องพัฒนาแหล่งน้ำนั่นเองครับพัฒนาแหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำเพื่ออะไรเอ่ยนะครับเพื่อให้มีน้ำใช้มากขึ้นถูกต้องไหมนะครับแล้วเราก็ต้องทำไมนะนะครับสองคือปลูกป่า นะครับปลูกป่านะครับและสามก็คือป้องกันนะครับป้องกันมลพิษนั่นเองครับ ป้องกันมลพิษนะครับเมื่อเราทำตามสามขั้นตอนนี้แล้วเราจะมีน้ำนะครับใช้กันมากขึ้นและเมื่อมีน้ำใช้กันมากขึ้นเราก็อย่าไปใช้แบบว่าโอ้โหสิ้นเปลืองนะครับไม่คุ้มค่าเราก็ต้องทำไมเอ่ยนะครับอ่านะครับต้องคำนึงครับนะครับถึงนะครับขั้นตอนการใช้ประโยชน์จากน้ำให้คุ้มค่าที่สุดนะครับสามขั้นตอนที่เราพูดมานี้คือการทำให้เรามีน้ำใช้นะครับในปริมาณที่มากขึ้นนะครับอ่าโอเคไหมแต่ว่าพอเรามีใช้แล้วต้องทำไมเอ่ยต้องนะครับมานะครับช่วยกันประหยัดน้ำได้หรือไม่ตอบว่าได้อย่างไรใช่ไหมโอ้กระบวนการเยอะแยะมากนะครับครูแม็กขอสักสองอันหลักๆที่เราจำได้ก็คืออ่านะครับอาบน้ำโดยการใช้ขันนะครับอาบน้ำนะครับเราใช้อะไรเอ่ยใช้ขันน้ำใช่ไหมนะครับรวมถึงนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำที่ใช้ประโยชน์จากในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับเราก็คงจะไปใช้อีกรอบหนึ่งเนี่ยไม่ได้ละน้ำที่อาบแล้วจะนำมาอาบอีกรอบหนึ่งไม่ได้ครับแต่น้ำเหล่านั้นเนี่ยสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ใช่ไหมนะครับน้ำที่ใช้ แล้วนะครับนำกลับมาทำไมเอ่ยรดน้ำต้นไม้ได้ครับอ่านำกลับมารดน้ำต้นไม้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมีวิธีการเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราก็ช่วยกันตอบนะครับถ้าใครตอบไม่ตรงกับครูแม็กนะครับไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับและต่อมาครับในข้อที่สามของพวกเราครับบอกว่าโบนะครับนำน้ำสุดท้ายของการซักผ้าไปรดน้ำต้นไม้ครับพฤติกรรมดังกล่าวนะครับนักเรียนจะปฏิบัติตามหรือไม่เพราะอะไรนะครับเอาละครับน้ำจากการซักผ้านะครับก็ทำไมเอ่ยนะครับโอ้นะครับเราก็อาจจะต้องเทนะครับทิ้งในห้องน้ำหรือทิ้งในส่วนที่ซักล้างของบ้านเรานะครับก็จะมีท่อนะครับต่อไปนะครับเข้าสู่นะครับระบบบำบัดน้ำเสียของนะครับหน่วยงานภาครัฐต่างๆก่อนจะปล่อยลงสู่แม่น้ำนั่นเองนะครับจะมาเทลงในแม่น้ำลำคลองเลยได้ไหมไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราบอกอุ้ยยังไม่อยากเทเลยนะครับยังไม่อยากเทเลยเราไปรดน้ำต้นไม้ก่อนดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับก็จะเป็นการช่วยทำไมเอ่ยเป็นการช่วยนะครับประหยัดน้ำนั่นเองครับเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดน้ำใส่ถังมาอีกรอบนึงแล้วก็มาลดน้ำต้นไม้ถูกต้องไหมนะครับอ่ะโอเคงั้นก็เป็นพฤติกรรมที่เราปฏิบัติตามได้ไหมปฏิบัติตามได้นะก็ได้นะอ่าได้ครับได้เพราะอะไรนะครับก็อ่ะเป็นการประหยัดน้ำนั่นเองครับ เป็นการนะครับประหยัดน้ำนะครับเป็นการประหยัดน้ำโอเคนะครับแต่ว่าก็จะมีนะครับได้หลายความเห็นนะครับอันนี้เนี่ยไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนักเรียนบางคนบอกว่าไม่เอาครับครูแม็กครับคือว่าต้นไม้ที่บ้านผมเนี่ยราคาแพงมากโอ้โห ไฮโซนะครับต้นไม้ที่บ้านเราเนี่ยราคาแพงมากเนี่ยคุณพ่อผมเนี่ยดูแลอย่างดีเลยคุณพ่อผมปลูกกล้วยไม้คุณแม่ผมปลูกแคคตัสครับอันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับอาจจะตอบว่าไม่ได้ก็ได้ครับผมสำหรับบางคนอาจจะตอบว่าไม่ได้อ่าบางคนบอกไม่ปฏิบัติตามนะฮะไม่ปฏิบัติตามตอบว่าไม่เพราะอะไรเอ่ยนะครับอย่าลืมว่านะครับน้ำสุดท้ายของการซักผ้าเวลาซักผ้าเนี่ยมันมีอะไรเอ่ยมันมีสารเคมีใช่ไหมนะครับผงซักฟอกนะครับมันมีสารเคมีนะครับซึ่งสารเคมี นะครับเหล่านั้นนะครับก็เราลดน้ำลงไปให้ต้นไม้นะครับต้นไม้ก็อาจจะได้รับสารเคมีไปด้วยนั่นเองครับมีสารเคมีอยู่เพราะฉะนั้นครูแม็กเลยคิดว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีน้ำที่เหลือจากการนะครับอ่ะเสร็จจากการซักผ้าแล้วนะครับมันเป็นน้ำที่มีการนะครับปนเปื้อนนะครับของผงซักฟอกนะครับหรืออาจจะเป็นน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับหรือน้ำสบู่ก็ได้นะครับถ้าเราปลูกต้นไม้แบบว่านะครับเป็นต้นไม้ข้างๆบ้านขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ยลาดได้ลดได้โอเคอันนี้โอเคอยู่นะครับเพราะเราไม่ต้องแบบว่าไปแบบรักเขามากมันขึ้นมาเองโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเป็นว่าโอ้โหบ้านผมนี่ปลูกต้นไม้นี่ประกวดเลยนะครับครูแม็กครับอันนี้ก็นะครับอ่ะใช้น้ำจากก๊อกน้ำก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครูแม็กเลยขอบอกว่าได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ขึ้นอยู่กับนะครับนักเรียนเองโอเคไหมครับอ่าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ทำกิจกรรมนะครับท้ายนะครับบทของพวกเรานะครับถึงสามข้อใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ละข้อก็มีนะครับเนื้อหาความรู้ความเข้าใจต่างๆแอบแฝงอยู่นะครับกลับไปแล้วก็ทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับคาบเรียนหน้านะครับเราก็จะนำหนังสือเล่มนี้มาเล่มเดิมนะครับแต่ว่าจะขึ้นบทใหม่กันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนำหนังสือวิทยาศาสตร์ป ห้า เล่มสองของ AKSORN มาด้วยนะครับและพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ